พี่หมอครับช่วยรับกาวคืนไปทีตอนที่3การพบเจอ10 นาทีงั้นเล่นเกมรอแล้วกัน แสนดีพึมพำกับตัวเองทั้งกดเข้าเล่นเกมโปรดเพื่อฆ่าเวลาขณะที่นั่งรอเจ้าของเสื้อกาว ผ่านไปไม่นานรถเบนซ์คันหรูก็เคลื่อนตัวเข้ามาจอดหน้าคณะบริหารธุรกิจสร้างความแปลกใจให้กับพวกนักศึกษาสาวๆไม่น้อย สิ่งที่สร้างความแปลกใจไม่ใช่รถยนต์คันหรูแต่เป็นชายหนุ่มเจ้าของร่างสูงในชุดกาวที่มีใบหน้าหล่อเหลาเอาการนั่นต่างหากเล่าที่ดึงดูดความสนใจจากสาวๆ เสียงซุบซิบของผู้คนดังขึ้นเป็นระยะระหว่างทางที่เขาเดินผ่านไปตั้งแต่เปิดประตูลงจากรถ แกนั่นใครน่ะหล่อมาก ก็พี่กันไง อดีตเดือนคณะแพทย์รองเดือนมหาลัย โอ๊ยแกพี่หมอกันมาทำอะไรที่นี่หล่ออะไรเบอร์นั้น แกพี่หมอมาคณะเราด้วยเห็นแล้วฉันอยากจะป่วยขึ้นมาทันที สาวๆต่างพากันยิ้มกุ้มกิ่มให้กับผู้มาเยือน แต่นั่นไม่ได้สร้างความสนใจให้เขาได้มากเท่ากับร่างของเด็กหนุ่มตรงหน้าที่ขมักเขม้นกดเล่นเกมอย่างจริงจังจนเขามายืนอยู่ตรงหน้ายังไม่รู้ตัวแสนดีละสายตาจากสมาร์ทโฟนเหลือบมองไปยังรองเท้าสีดำตรงหน้าก่อนจะหมุนในตาไล่ขึ้นไปยังกางเกงสแล็กสีดำตัดกับเสื้อนักศึกษาทาบทับด้วยเสื้อกาวสีขาวแล้วหยุดอยู่ตรงใบหน้าคมสันคิ้วเข้มเข้ากับดวงตาสีรัตติกาลจมูกโด่งได้รูปรับกับริมฝีปากที่กำลังเผยยิ้มให้เขา ไม่มีคำบรรยายใดๆให้ชายหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงหน้าได้นอกจากคำว่าหล่อหล่อมากหล่อแมนแฮนซัมเรียกว่าโคตรพ่อโคตรแม่หล่อแสนดียังคงจดจ้องไม่วางตากับวงหน้าเทพเจ้าปั้นแต่งนั่นจนแอบอิจฉาในความสมบูรณ์แบบของคนตรงหน้าเสียไม่ได้ก่อนจะกระพริบตาเพราะเสียงพูดของอีกฝ่ายดังขึ้น น้องแสนดีใช่ไหมครับ ใช่ครับส่วนพี่คือพี่กันชวีสินะครับ กันขบขันเล็กน้อยให้กับท่าทางตื่นตระหนกเหมือนกระต่ายของเด็กน้อยตรงหน้า เรียกพี่ซะเต็มยศเชียวนะ แสนดีวางมือลงบนโต๊ะก่อนจะหันไปหยิบเอาเสื้อกาวที่วางอยู่ข้างตัวยื่นให้กับคนตรงหน้า นี่ครับกาวของพี่ กันเลิกคิ้วมองดูเสื้อกาวในมือของแสนดีแต่ก็ไม่ได้รับวางท่าทางนิ่งเฉยจนคนให้หัวคิ้วชนกันอย่างไม่เข้าใจแสนดีจึงตัดสินใจลุกขึ้นยื่นกาวให้กับอีกฝ่าย พี่กันครับนี่ครับเสื้อกาว แทนที่กันจะรับเอากาวคืนไปเขากลับถามเด็กหนุ่มตรงหน้าแทน แสนดีรีบเข้าเรียนเหรอ แสนดีส่ายหน้าปฏิเสธ เขาไม่ได้รีบเข้าเรียน แต่เขารีบไปร้านขนม เพื่อช่วยงานเฮียวิน จึงส่งสายตาค้อนให้กับคนตรงหน้าทั้งตอบกลับไป ไม่ครับ แต่จะรีบไปหาเฮียวิน หาเฮียวิน แสนดีจะไปร้านขนมเหรอ ใช่ครับ พี่รีบรับกาวพี่คืนไปเถอะนะครับ ผมรีบไป ไม่พูดเปล่า แสนดีเอื้อมมือไปจับมือของอีกฝ่ายให้หงายขึ้น ก่อนวางเสื้อกาวลงแล้วหันกลับมาหยิบกระเป๋าและมือถือ เตรียมก้าวเท้าออกไป แต่ทว่า แขนเรียวของเขากลับถูกมือหนาใหญ่ของใครอีกคนคว้าไว้ซะก่อน เดี๋ยวให้พี่ไปส่งไหม แสนดีเลื่อนนัยน์ตาลงมองไปยังแขนของตนที่ถูกพันธนาการไว้ด้วยมือหนาใหญ่แข็งแรงกว่า แสนดียกมืออีกข้างของตน ค่อยๆแกะมืออีกฝ่ายออก ไม่เป็นไรครับ อยู่แค่หน้ามหาลัย เดี๋ยวผมเดินไปเองก็ได้ แสนดีพูดขึ้น แต่มือหนาของอีกฝ่ายกลับกระชับแขนเขาให้แน่นขึ้น ทั้งขมวดคิ้วอย่างสงสัย เดินไป แสนดีไม่ได้เอารถมาหรอ แล้วกลับบ้านยังไง แสนดีหลีตาลงต่ำ มองอีกฝ่าย พลางคิดในใจ อะไรของพี่เขา เสื้อกาวก็คืนให้แล้ว แทนที่จะขอบคุณเขา แล้วแยกย้ายกันไป กลับมาถามอะไรเยอะแยะ ไม่ได้รู้จักกันสักหน่อย แต่แสนดีก็ยังคงตอบกับคำถามของอีกฝ่าย ไม่ได้เอามาครับ ส่วนขากลับก็กลับพร้อมกับเฮียวิน กันพยักหน้าเข้าใจ แต่ไม่วายลากแสนดีไปที่รถ เปิดประตูที่นั่งข้างคนขับ ดันตัวแสนดีเข้าไป แล้วเดินอ้อมไปขึ้นรถอีกฝั่งอย่างรวดเร็ว ทำเอาแสนดีตั้งตัวไม่ทัน พี่กัน พี่จะทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวพี่ไปส่ง เดินตั้งไกลกว่าจะถึง กันไม่พูดเปล่า แต่โน้มตัวเข้าหาแสนดี ทำเอาเด็กหนุ่ม ตัวแข็งทื่อกับการกระทำอุกอาจของอีกฝ่าย เพราะใบหน้าที่ห่างกันแค่ฝ่ามือ ทำให้สัมผัสได้ถึง ลมหายใจอุ่นๆของกันและกัน แสนดี หันหน้า ซุกเข้ากับเบาะหลับตาปี ก่อนจะได้ยินเสียง กริก และการขยับตัวออกของอีกฝ่าย ทำให้แสนดีลืมตาขึ้นมอง ก็พบว่าตัวเองคาดเบลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แสนดีหันหน้าไปมองยังร่างสูงของอีกฝ่าย ก็เห็นพี่กันขยับยิ้มขบขันในลำคอ จนแสนดีอดค้อนให้อีกฝ่ายไม่ได้ พี่อะ กันไม่ได้ตอบกับอะไร ทำเพียงแค่เหลือบตามองแสนดีเล็กน้อย อย่างขบขันกับท่าทางนั้นของเด็กหนุ่ม ก่อนสตาร์ทรถเคลื่อนตัวออกไป ไม่นานรถเบนซ์คันหรูก็เข้ามาจอดที่หน้าร้านขนมหวาน แสนดียกมือไหว้ขอบคุณ เตรียมตัวลงจากรถ แต่กันก็คว้าต้นแขนของร่างเล็กไว้ก่อน ทำเอาแสนดีหันไปมองพลางเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย เป็นเชิงบอกว่ามีอะไรอีก กันถอดลมหายใจก่อนพูดขึ้น ขอบคุณที่เอากาวมาคืนพี่ แล้วก็ไว้ว่างๆ พี่ขอเลี้ยงข้าวเป็นการตอบแทนนะ ไม่เป็นไรครับพี่ เรื่องแค่นี้เอง แสนดีตอบปัดไป เพราะแค่เอาเสื้อกาวไปคืน ไม่เห็นต้องเลี้ยงตอบแทนอะไรเลย แต่หารู้ไหมว่าการปฏิเสธแบบนั้น มันทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจเป็นอย่างมาก แสนดี อย่าดื้อกับพี่ อะไรนะครับ แสนดีเบิกในตากว้าง เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะ อย่าดื้องั้นเหรอ ใครดื้อ แล้วไอ้คำพูดแบบนั้น มันทำให้เขาดูเป็นเด็กน้อยมากเลย ไม่มีอะไร เอาเป็นว่าพี่จะเลี้ยงข้าวตอบแทน เราห้ามปฏิเสธ เข้าใจไหม ก็ได้ครับ งั้นผมไปได้หรือยังครับ แสนดีเอ่ยถามขึ้น เพราะกลัวถ้าพรวดพลาดลงไป เดี๋ยวก็โดนกระชากแขนไว้อีก กันพยักหน้าเป็นเชิงอนุญาต แสนดีจึงก้าวขาลงจากรถแล้วหันกลับมาโค้งขอบคุณเล็กน้อย แล้วพี่จะโทรหานะ เด็กดี สิ้นสุดคำพูดของกันก็ทำเอาแสนดีที่กำลังปิดประตูรถให้อีกฝ่าย ต้องสะดุ้งกับคำว่าเด็กดีของร่างสูง ก่อนจะปรับสีหน้าให้เป็นปกติ ตอบรับอีกฝ่ายสั้นๆ ครับ ร่างสูงเผยยิ้มอย่างพอใจ ร่างสูงเผยยิ้มอย่างพอใจ ก่อนเคลื่อนรถออกไป แสนดีมองตามรถของอีกฝ่ายที่เคลื่อนตัวออกไป ทั้งบ่นขมุบขมิบกับตัวเอง อะไรของเขา เดี๋ยวบอกเด็กดื้อ เดี๋ยวบอกเด็กดี ไม่ใช่เด็กสักหน่อย ผมจะ19แล้วเหอะ แสนดีทั้งบ่น ทั้งหันหลัง ตรงเข้าไปหาเฮียวิน ทักทายกันเล็กน้อย ก่อนจะหันไปเปลี่ยนชุด และทำหน้าที่ช่วยงานในร้าน ความจริง แสนดีไม่จำเป็นต้องมาช่วยก็ได้ เพราะพนักงานที่ลาป่วยกลับมาแล้ว แต่พอเห็นว่าไม่มีเรียน ก็เลยมาช่วย ตอนจะกลับจะได้กลับพร้อมกับเฮียวิน เนื่องจากบ้านเขาและมหาลัยไกลกันมาก แม่เลยให้มาอาศัยอยู่กับเฮียวิน ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ในช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์ เพราะคอนโดของเฮียวินใกล้กับมหาลัย ส่วนเสาร์อาทิตย์ถึงกลับบ้าน